สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมองต่างมุมรายสัปดาห์นะครับ วันนี้เรามามองต่างมุมกันที่ บนพื้นที่สนามแข่งรถ 40 ไร่ของ Road Runner Phuket ครับ รถที่ผมนั่งอยู่นี่เขาเรียกว่ารถ buggy นะครับของคุณแพทริกและคุณคริสนะครับเป็นผู้บริหารที่นี่นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันมากนะครับนะระยะรอบที่เราสามารถวิ่งได้เนี่ยประมาณ 1.5 กิโลเมตรเลยทีเดียว นะครับจะมันขนาดไหนเนี่ยนะครับแน่นอนครับมองตามมุมเรามาสัมผัสสนามแล้วมาสัมผัส รถนะในรูปแบบที่เขาเรียกว่าเจ้า buggy เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงอันนี้ต้องไปลองพิสูจน์ไปสัมผัสกันก่อนดีกว่านะครับว่า ความเร็วเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นเจ้าเดียวเลยนะครับใน ภาคใต้หรือในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะครับบอกว่า 1,600 cc นะ 1,600 cc ก็เท่ากับอะไรอ่ะก็เท่ากับรถที่เราขับกันอยู่ทั่วๆไปใช่ไหมครับเท่ากับรถเก๋งทั่วๆไปที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้นะแต่เขาบอกว่าระบบ safety เนี่ยสุดยอดมากๆเลยแถมมีประกันนะอุบัติเหตุให้เราด้วยนะอย่างนี้ก็ถือว่าน่าลองครับนะวันนี้ผมมาที่ทั้งทีก็ขอลองกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกับทางผู้บริหารของเจ้าของนะครับว่า ทำไมนะครับถึงมาเปิดในพื้นที่นี้ ซึ่งผมว่าหลายท่านในจังหวัดภูเก็ตนะครับหรือคนที่มาเที่ยวภูเก็ตยังไม่เคยมีโอกาสได้มาสัมผัสนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เหมือนกันครับเดี๋ยวไปสัมผัสพร้อมๆกันเลยดีกว่า โอเคครับถึงเวลาไปซิ่งกันแล้วไปทดลองความเร็วกันเลย นะครับ
Nobody gonna take my car, I'm gonna race it to the ground. Nobody gonna beat my car, it's gonna break the speed of sound. Oh, it's a killer machine, it's got everything. Like a driving power, big fat tires and everything. I love it, and I need it, I feel it. Yeah, it's a wild hurricane. All right, hold tight. I'm a highway star. Nobody gonna take my girl, I'm gonna keep her to the end. Nobody gonna have my girl, she stays close on every man. Oh, she's a killer machine, she got everything. Like a moving mouth, body control and everything. I love her, I need her, I see her. Yeah, she turns me on, all right, hold tight. I'm a highway star. Nobody gonna take my hand, I got speed inside my brain. Nobody gonna steal my hand now that I'm on the road again. Oh, I'm in heaven again. I got everything.
Like a moving
โอ้โห สุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับ เป็นอะไรที่แบบมันมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ กำลังเครื่องเขาเนี่ย1,600 cc จริงๆนะครับ แล้วก็ตัวรูปแบบสนามเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับ ก็คือ มีทั้งความ adventure มีทั้งแบบว่าชม ทิวทัศน์นะแมกไม้ในสวนนะครับเขาก็ จัดรูปแบบนะครับของสนามออฟโรดหรือสนาม adventure ที่ดีทีเดียวเลยทีเดียวนะครับ ก็แบบ แล้วอีกอย่างครับรถก็สมรรถนะดีนะครับ safety ดีมากครับ safety ดีมากนะครับก็ อยากจะเชิญชวนนะต้องมาลองเองแล้วกันนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าความมัน มีอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับ อย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวไปคุยกับผู้บริหารเขาดีกว่า หรือว่าไปคุยกับเจ้าของเขาว่า คิดยังไงถึงได้มาลงทุนเขาบอกว่า อันเนี้ยเขาประกอบเองนะครับ <coughs> ทำเองด้วย เก่งมากนะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูมากๆเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้นำเข้าหรือว่า ประกอบหรืออะไรยังไงต้องไปหาข้อมูลครับ สนใจผมเป็นคนที่ชอบเรื่องรถอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับเขาดีกว่า อย่างที่บอกกับท่านผู้ชมไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับเจ้าของหรือผู้ประกอบการนะครับของ Road Runner Phuket นะครับ ตอนนี้สองท่านอยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณแพทริกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณริต้านะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับ ก็เป็นสามีภรรยากันใช่ไหมครับ หรือเป็นพี่น้องกันครับ
<laughs> สามีภรรยาค่ะ
<laughs> สามีภรรยากันนะครับก็
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกคุณแพทริกก่อนนะครับว่า รถที่คุณทำมาเนี้ยเจ๋งมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
คุณแพทริกพูดไทยได้ด้วย
ได้
โอ้ยนะครับแหมเราก็อุตส่าห์เตรียมเขาบอกว่าคุณแพทริกเนี่ยนะครับเป็นคนสวิสนะเป็นคนสวิสอยู่สวิสนี่อยู่ใกล้เยอรมันนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นกำลังเตรียมภาษา Deutsch มาพูดกับคุณแพทริกพอดี แต่พูดไทยชัดมาก
ค่ะ
อยู่กี่ปีแล้วฮะ
ครับผมครับ ผมเกิดที่ประเทศไทยครับ
เอาเกิดที่ประเทศไทย
อ่า
โอ้แม่เจ้า <laughs> นะครับ ก็เลยได้แฟนเป็นคนไทย
ครับผม
นะครับ ดีมากเลยครับแพทริกครับ ผมอยากทราบไอเดียทั้งสองท่านเลยนะครับว่า คิดยังไงถึงเปิดธุรกิจ ขับรถ adventure ในป่ายางที่ภูเก็ต
อืม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
ก็ผมเคยมีอู่รถที่สวิตเซอร์แลนด์ประมาณ 15 ปี
อ๋อเหรอ
แล้วก็
ว้าว
หลังจากอยากจะเปลี่ยนที่อยู่มาอยู่ภูเก็ต
ครับ
ก็เลยหาไอเดียที่จะทำอะไรที่แปลกกว่าเพื่อนพิเศษ แล้วไม่ใช่ของเดิมที่เราเคยทำมา
อ๋อ ก็คือเมื่
ก็เลย
อก่อนเป็นเจ้าของอู่
ครับที่
เจ้าของอู่รถนี่คือซ่อมรถอย่างเดียว
ใช่ครับซ่อมรถครับ
แต่อันนี้คุณบอกคุณประกอบเองด้วยใช่ไหมฮะเนี่ยได้ข่าวประกอบเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ประกอบมือทั้งคันเลย
ประกอบมือทั้งคันเลย
ใช่ ใช่
คือ
ครับ
งาน handmade งานฝีมือ
ครับผมครับ ครับ
ทุกอย่างนี่แบบเนี่ยตอกหมุดทุกนี้ทำเองเหรอ
ครับผมครับ
จริงเหรอ นี่คุณทำเองหมดเลยเหรอ
เรามี ทีมของเราอะค่ะประมาณสองสามท่านทั้งคุณคริสคุณหนึ่งแล้วก็คุณแพทริกช่วยกัน
แล้วฮะ อ๋อเหรอฮะโอ้สุดยอดมาก สี ออกเชื่อมทุกอย่างทำหมด
อื
คุณเข้าเกียร์คุณลงเครื่องทุกอย่างคุณทำเองหมด
ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ คือมันเจ๋งตรงเนี้ยท่านผู้ชมครับ คือถ้าเวลาที่เราไปที่อื่นนะเนาะคือในภูเก็ตผมว่าในภาคใต้เองเนี่ยก็จะมี สนามวิบากอย่างเงี้ยนะสนามโกคาร์ทสนามขับรถ ATV นะครับ เพราะว่าที่นี่มี ATV ด้วยนะครับ
ใช่
ใช่
ATV นี่ซื้อหรือประกอบ
ซื้อครับ
อ๋อ
คือ
โล่งอก คือเขาบอกว่า ATV นี่มันแบบง่ายๆไง
ค่ะ
นะครับเบเบเขาเรียก basic basic นะแต่ไอตัวเนี้ยครับ bug อะไรนะ
Buggy เป็นรถ buggy
buggy นะฮะรถ buggy แบบนี้เนี่ยเขาประกอบเอง
ค่ะ ใช่
นะครับโอ้มันเจ๋งมากอ่ะ
แต่ละคันก็จะเป็น concept นะคะว่าเหมือนกับเป็น Herbie อย่างที่ทาง
ที่ผมนั่งอยู่
พิธีกรนั่งก็คือเป็นแท็กซี่แล้วก็คันนี้ที่ต้านั่งอยู่ก็เป็นเฟอร์รารี่อะค่ะ
ครับ Ferrari นะฮะ
ซึ่งคันนี้ค่อนข้างจะแบบเป็นตัวต้นแบบเลย
ว้าว
แต่ตัวต้นแบบสีขาวที่คันด้านในก็ใช่และอันนี้เป็นตัวล่าสุดก็คือเป็น
ที่อยู่ด้านในนะครับ
Hello Kitty เพื่อสาวๆเราเพื่อขับกัน
คิตตี้ ว้าว
สาวๆเห็นก็ว้าวถ่ายรูปกันใช
แล้วฮะเออ่แค่มาถ่ายรูปนี่ก็โอเคแล้วเนาะนะครับ อะไรที่คิดว่าเราน่าจะเป็นจุดขายนอกจากที่ผมบอกว่าเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้า buggy ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือรถคุณแพทริกประกอบเองด้วยมือ
ครับ
นะครับ ตอนนี้กี่คันนะฮะ
คันที่เจ็ดที่เรากำลัง
คันที่ 7แล้วนะครับ
เจ็ด
ทำอยู่
คันที่ 7นะครับ
อืม
อะไรที่เป็นจุดขายของเรา นอกจากเราประกอบเอง
อือฮึ
อะไร
สนาม
สนาม
ครับที่มัน
สนามจาก
ค่ะ
เมื่อกี้เราเห็นละ
ครับที่มันเป็นสนามแบบเหมือนครึ่งวิบากแต่มันก็ไม่ใช่วิบากมันเป็นสนามขับสนุก
เออ ใช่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 สนุกสนุก
มีสะพานมั่งอุโมงค์มั่งมี
ครับ
ครับ
แบบมันแปลกกว่าเพื่อน
อืม
เคยคิดจะทำให้เป็นสนามแบบว่าเป็นสนามลาดยางแล้วสามารถแข่งกันได้เลย เคยคิดไหม
อืม ไม่ครับที่จริงเพราะอย่างนี้มันสนุกกว่า
อ๋อ
อยากให้ลุยๆ
ถ้า
เอาอยากให้ลุยๆฮะ
adventure ก็สนามตรงนี้ก็คือ40ไร่ทั้งหมด
ครับ
ต่อรอบก็จะประมาณ 1.5 กิโลเมตรอะค่ะ
1.5 กิโลเมตร
ซึ่งลูกค้าค่อนข้างชอบ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็น1,600
หนึ่ง
cc
เออนี่ไงนี่ไงคือ 1,600 cc ทำไม
ใช่ ใช่ค่อนข้างแรง
ถึงต้องใช้เครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้
ก็ต่างกว่าเพื่อน
อ๋อ
<laughs> unique เลยต่างกว่าเพื่อนค่ะ
เออต่างกับเพื่อนนะครับ
ผู้ชายไงคะพอชอบไปแบบฉันต้องเอ้าเต็มที่
แรงๆ
มันแรงเกียร์ออโต้มันขับแบบ
<laughs> ลุย
เออ
นิ่มกว่าเกียร์แบบ
ๆ
ใช่
ของธรรมดา
automatic ใช่
เออ
มัน ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
ใช่มันต้องลองนะครับ เวลาจะมาลองเนี่ยนะครับติดต่ออะไรยังไง
ก็ติดต่อเข้าเพจ Facebook ก็ได้นะคะ เป็น Road Runner Phuket หรือว่าเป็น
อืม อืม
ไลน์เข้ามาก็ได้ว่า Road Runner Phuket
อืม
หรือว่าเข้ามาที่ตรงปากคลองนะคะ ตรงทางเข้าน้ำตกบางแปเลยซึ่งก็เข้าไม่ลึกติดกับฟาร์มช้างให้ใกล้ๆกัน
เออ เออ
ก็เรายินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
welcome ได้เลยแล้วคุณจะได้รู้ว่าแบบสนุกจริงๆ adventure จริงๆเลย
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็คือ9ถึง6โมงอะค่ะ
9โมงเช้าถึง6โมงเย็น
ใช่
นะครับคือรอบสุดท้ายนี่
ใช่ ก็น่าจะ book ล่าสุดก็น่าจะอยู่ที่4โมงประมาณนั้น
book มาก่อนนะครับคือต้อง booking เข้ามาสัก4โมงนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
พี่ๆแท็กซี่พี่ๆรถตู้อะไรก็ book กันเข้ามาก่อน
welcome กันเลยค่ะเรา welcome ทุกคน
นะครับ เข้ามาก่อนเลยทีเดียว
ค่ะ
นะฮะ นอกจากนั้นก็คือมีอาหารไหมครับ มีเครื่องดื่มมีอาหารไหม
อาหารตอนนี้เราทำอาหาร restaurant ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้คือเราค่อนข้างยุ่งเราก็คือแค่รับลูกค้ามา
เออ
adventure กับเราก่อนทั้ง ATV เรามี
อืม
12 คันตัว buggy มี 5 คันแต่ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบที่จะแห่รถไปทั่วภูเก็ตอะค่ะ
อืม อืม
ซึ่งก็ลองมาดูกันค่ะได้
เขาก็จะมี
อยากมา
Ferrari ไว้โชว์นะครับ
ใช
ส่วน่ที่ผมขับเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้าเนี่ยฮะเจ้าแท็กซี่นะครับ
แท็กซี่ เป็นมากคันนี้
ซึ่งสีสุดยอดมากนะครับ สุดยอดมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออยากแนะนำเลยคิตตี้นะครับ
Hello Kitty
Hello Kitty ตัวนี้นะ
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
แพทริกมีไอเดียอะไรที่จะสานต่อ หรือจะทำเพิ่มคันที่ 8
ก็เรามีไอเดียว่าจะทำเป็นสนามของเด็กๆเป็นแบบรถต้นแบบของเด็กๆให้ได้ขับกันก็รอดูคนนี้กำลังคิดไอเดีย
อ๋อ อ๋อเหรอ
plan อยู่อะค่ะใช่เพราะว่าเด็กๆบางทีเห็นแล้วแบบอยากขับไง
อ๋อ เฮ้ยแต่ใน ใช่ตอนนี้ในห้างก็มีขายนะ
ใช่แต่อาจจะเป็นรถต้นแบบของเด็กๆที่แบบแปลกไม่ได้เป็นแค่อย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เป็นแค่
เออ อ่า
ATV เล็กๆอืม
คือถ้ามีเนี่ยแพทริกคงไม่ซื้อแต่แพทริกจะทำเอง
ถูกต้องถูกต้องเนาะตรงนี้เป็น point ของเราอะค่ะใช่
เอออันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งนะครับเป็นสนามของคือพูดง่ายๆถ้ามาเป็นครอบครัวเนาะมาเป็น Family ก็
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ขับ buggy นะครับ
ค่ะ
ส่วนลูกๆก็อาจจะ mini buggy ใช่ไหม
ค่ะ
baby buggy
ใช่ใช่
ก็สุดยอดมากๆนะครับ สุดยอดมากๆอยากให้ทุกท่านนะครับได้มาลองนะได้มาลองคืออย่างที่แพทริกบอกครับคือคุณต้องมาลองอ่ะ
อืม
คุณไม่ลองคุณจะไม่รู้เลยนะครับ เพราะ อยากจากภาพที่คุณเห็นก็ อย่างว่าครับดูแต่ตานะครับ มันยังไม่ได้อารมณ์เท่ากับมาลองสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ
ใช่
ก็จะมีราคาใช่ไหมครับ ราคา
ก็เป็น15นาที 30นาที60 นาทีแล้วแต่ค่ะก็ลองมาดูกันได้
ครับ ครับ นะก็มีนะราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็ราคาแบบว่า professional ที่อยากจะขับกันแบบว่าโอ้ลองกันหลาย ๆ รอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่
นะแต่ผมว่าก็มันดีนะครับสำหรับวันหยุดนะสุดสัปดาห์นี้ถ้า ไปเที่ยวทุกที่ในภูเก็ตมาแล้ว ยังไม่รู้นะครับว่าที่ต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ที่ Road Runner Phuket ปากคอกนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะฮะ เป็นหนึ่งไอเดียหนึ่งทางเลือกที่คุณต้องมาลองครับ และนี่แหละครับคือรถต้นแบบ ของเจ้า buggy ทั้ง 7 คันนะครับ อันนี้ก็คือรถต้นแบบเลยทีเดียวนะที่คุณแพทริกกับคุณลิต้าพูดถึงนะครับ ที่มาของ Road Runner ครับเนี่ยฮะ <laughs> เจ๋งมากนะว่าเราถามว่า นะ Road Runner มาจากไหนนะก็เลยเข้ามาดูข้างในเข้าใจละนะครับ มาจากนี่เอง นะฮะ ลองมาสัมผัสกันนะครับ สุดยอด
If you're on a highway and Roadrunner goes beep beep, just step aside or you might end up in a heap.
Road runner, road runner runs on the road all day. Even the coyote can make him change his ways. Road runner, the coyote's after you. Road runner, if he catches you, you're through. Road runner, the coyote's after you. Road runner, if he catches you, you're through. That coyote's really a crazy clown. When will he learn that he never can mow him down? Poor little roadrunner never bothers anyone. Just running down the road's his idea of having fun. Do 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 do. If you're on a highway and roadrunner goes beep beep, just step aside or you might end up in a heap. Roadrunner, roadrunner runs on the road all day. Even the coyote can make him change his ways. Roadrunner, the coyote's after you. Roadrunner, if he catches you, you're through. Roadrunner, the coyote's after you. Roadrunner, if he catches you, you're through. That coyote's really a crazy clown. When will he learn that he never can mow him down? Poor little roadrunner never bothers anyone. Just running down the road's his idea of having fun. Do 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 do.
ในการบันทึกเทปครั้งนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตนะครับคุณพี่จารันอ่อนคงนะครับก็ติดตาม มาดูผมด้วยนะมาดูด้วยตาพร้อมๆกันด้วยสวัสดีครับพี่เขียวครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่เขียวแล้วกันนะครับนะคือจังหวัดภูเก็ตนี่ก็จะไม่มีใครไม่รู้จักพี่เขียวนะซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับมาที่ Road Runner Phuket มาครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
เนี่ยอยากจะบอกนะ
อืม
ว่าสถานที่ตรงนี้นะคะไม่ได้เหมาะเฉพาะนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะแม้แต่คนที่เป็นคนไทยเป็นคนท้องถิ่นของที่นี่นะคะ
อืม ครับ
ก็ยังเหมาะเลยนะคะ
เออคือพูดง่ายๆคนภูเก็ตมาได้เลย
ถูกต้อง
นะแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยเนาะ
ไม่แพงค่ะ
นะครับพอเรารู้ราคาเฮ้ยราคาโอเคเลยนะครับสำหรับรถที่ประกอบด้วยมือนะพี่เนาะ
ใช่ รถคันนี้นะคะขอบอกเลยนะคะทุกๆท่านคะ รถคันนี้เนี่ยประกอบด้วยมือนะคะทุกๆชิ้นโดยช่างซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่เลยนะคะ
อืม พูดง่ายเจ้าของทำเอง
เจ้าของทำเอง
เออนะฮะใช้ประสบการณ์เนาะเจ๋งมากอะนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
สนามตัวสนามเองก็ ยาวอ่ะพูดง่ายๆตัวสนามก็ประมาณ 1.5 กิโลอะเนาะ
ในพื้นที่กว้างขวางของสวนยาง
อืม
40 กว่าไร่
อืมนะครับ
ทางเจ้าของเนี่ยนะคะเขาก็มีการที่ตัวที่ service ตัวนี้สำหรับคนที่มีกิจกรรมที่อยากจะทำในช่วงวันหยุดนะคะ
อืม
ก็มีทั้ง ATV มีทั้งรถคันนี้
เออ Buggy เออ
buggy
ครับ
มีสีสันสวยงาม
อืม
นี่คิตตี้นี่ผู้หญิง
นะครับ
น่ารักน่ารักสีเหลือง สีแดง แล้วก็สถานที่ก็จะเป็นแบบ adventure หน่อย
adventure แล้วบรรยากาศดีอากาศดีด้วยเนาะอืมอากาศดี
บรรยากาศดีมากบรรยากาศนะคะ ด้านข้างจะมีลำคลอง
เออ
มีถนน แล้วก็มีเป็นอุโมงค์
เออ
มีเป็นแบบบรรยากาศเป็นสวนยาง
ใช่ ครับ
เป็นกิจกรรมที่เหมาะมากๆสำหรับวันหยุดสำหรับที่คุณจะคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ว่า
ใช่
relax
ใช่
ในแนวสันทนาการในแนวแบบสำหรับคนที่ชื่นชอบแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ อืม แล้วก็ถ้ามากันเป็นกรุ๊ปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคือของเขาเนี่ยเขาเตรียมพื้นที่เอาหงอาหารไว้พร้อมแล้วล่ะนะครับถ้าสมมติมาเป็นกรุ๊ปอยากจะมาร้านนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับมาร้านที่นี่ก็ได้นะครับก็แจ้งเขาเข้ามาก่อน
พี่ถามอาจารย์โจก่อน
ครับ
อาจารย์โจมาที่นี่ประทับใจไหม
ประทับใจมากก็คือด้วยความร่มรื่นไงแล้วด้วยความร่มรื่นของสวนยางใช่ไหมฮะแล้วก็ด้วยตัวอะไรตัวสเกลของสนามเองนะครับก็คือตัวอะไร
อาจารย์โจชอบตรงไหน ชอบรถไหม
โอ้รถนี่ชอบอยู่แล้วคือผมเนี่ยเป็นผมนี่เติบโตมากับรถเลยนะผม วิศวกรนะครับพี่เออ
โอ้ แต่ทีนี้
<laughs> นะครับ
พอทีนี้ทราบว่ารถแล้วทีนี้เมื่อรถที่ว่าทำด้วยมือของช่างเอง
อืม วันนี้แบบว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
passion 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 มากเพราะว่าตัว
มาก
อะไรที่มันเป็นประกอบด้วยมือเนี่ยนะครับทำด้วยแล้วด้วยเจ้าของด้วยเนาะนะครับเขาทำเองตอนนี้7คันละนะครับ7คันละเพราะฉะนั้น พอเขาทำโอ้โหกว่าจะทำเสร็จแต่ละคันแต่ละคันนะฮะ
แล้วอาจารย์ชอบไหม
ชอบมากแล้วพอได้ลองมันแรงมาก
อยากได้ไหม
อยากได้คันละเท่าไหร่ เขาจะขายไหมเนี่ย
คันละเท่าไหร่
<laughs> เขาจะขายไหมเนี่ย
พี่ได้ข่าวว่ามีเจ้าของโครงการยักษ์ใหญ่โครงการหนึ่งที่ภูเก็ตซึ่งเขาเข้ามาที่นี่แล้วก็ชอบมากเลยขอซื้อ
เออ เหรอฮะขายไหม
ยังไม่ทราบว่าเจ้าของเขาจะตัดใจขายหรือเปล่าค่ะเพราะว่า
<laughs> โอ้สงสัยไม่ขายมั้ง
รถนี้เป็นรถที่เขาตั้งใจที่จะซื้อมาเพื่อที่จะ service กับทางลูกค้าที่เข้ามาที่นี่
เออ แล้วเนี่ยเขาดีตรงไหนไหมฮะก็คือเวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับเขามีประกันให้ด้วยพูดง่ายๆมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับงั้นรู้สึกคุ้มครองประมาณ500,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณบาดเจ็บนะครับนะคุณหัวเข่าแตกอะไรก็แล้วแต่เกิดอุบัติเหตุอะไรที่ไม่ได้คาดคิดแต่จริงๆแล้วในโครงสร้างของรถเนี่ยเขา protect ไว้หมดนะครับเขา protect ไว้หมดทุกอย่างแล้วก็ตัวสนามเองเนี่ยนะครับมันไม่มีโอกาสได้ลื่นออกนอกเลนเด็ดขาดนะครับเขา protect ไว้หมด
พี่ถามอาจารย์โจตรงนี้มันเป็นเหมือนรถแข่งหรือเปล่า
ใช่ มันคล้ายรถแข่งแต่จริงๆ concept เขาไม่ได้ให้แข่งนะเขาอยากให้แบบวิ่งชมทัศนียภาพแล้วก็ได้พูดง่ายได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
แล้วถ้าคนที่ขับนี่เขาขับเร็วอ่ะ ขับเร็วได้ไหม
ผมว่า ขับเร็วอะขับได้แต่ว่ามันคือด้วยซีซีของรถเนี่ยมันก็แรงนะครับด้วยซีซีของรถเนี่ยแรงมาก เขาจะมาซิ่งที่นี่ก็ได้นะครับจะมาซิ่งก็ได้แต่ว่าด้วยสภาพสนามเนี่ยอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้แข่งกัน
ขึ้นอยู่กับเขาจะขับได้กี่รอบเหรอ
ใช่ครับก็คือถ้าเกิดเขาอยากมาขับหลายๆรอบนะครับก็จะมีนะมี
ใช่ไหม ในเวลาเท่ากันคือเขาขับได้กี่รอบก็คือเอาความเร็วขอ่งคนนั้นใช่ไหม
ใช สมมติอะอย่างแพ็กเกจ15 นาที
อ่า
15 นาทีบางคนก็ขับได้รอบเดียว
ค่ะ
บางคนก็2รอบหรือบางคนก็3รอบอะไรเงี้ยนะครับ
ตัวนี้อาจารย์โจว่าในอนาคตนี่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาที่นี่เยอะไหม
เยอะมากนะครับผมว่า
น่าสนใจไหม
แค่ผมเองเนี่ยผมได้ยินคำว่า Road Runner Phuket เนี่ย ผมยังรู้สึกเฉยๆแต่พอเข้ามาใช่ไหมฮะแล้ววันนี้เราได้เอาภาพที่แบบว่า พูดง่ายๆเป็นภาพแห่งความประทับใจและเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเอาไปเผยแพร่ผมเชื่อว่าต้องมีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมอยู่เนี่ยนะครับเข้ามาทดลองกันอีกหลายคนแน่ๆโหง่ายมาก
ค่ะ อ่า อาจารย์บอกทางหน่อย ว่ามายังไง
มาง่ายมากเลยนะครับถ้าเรามาถึงตรง เขาเรียกอนุสาวรีย์นะอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะครับแล้วก็เราวิ่งตรงมาทางปากคอกนะวิ่งตรงมาทางปากคอก
อืม ทางมาปากคอก
อยู่ด้านซ้ายสังเกตด้านซ้ายทางเข้าน้ำตกบางแปง
น้ำตกบางแป
นะฮะ
เข้ามากี่เมตร
เข้ามาประมาณสัก50 เมตร
อยู่ด้านซ้ายมือ
นะฮะด้านซ้ายมือหาง่ายมาก
ก็จะมีป้าย
นะครับ
รถรันเนอร์ภูเก็ต
Road Runner Phuket นะครับแล้วก็มีรถ ATV มีรถ buggy จอดอยู่หน้าร้านนะครับ
เริ่มตั้งแต่เวลากี่โมง
ก็เขาบอกเมื่อกี้9โมงนะครับถึง 6โมงเย็นนะครับก็
ถึง 6 โมงเย็น
ติดต่อเข้ามานะครับตาม Facebook นะครับ Road Runner Phuket นะครับนะก็ฝากบอกด้วยละกันบอกเจ้าของด้วยว่าดูมาจากรายการ
อืม อ่ะ
นะดูมาจากรายการเรา
บอกว่าดูมาจากรายการของเรา
นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวคนมาเยอะเดี๋ยวเขาไม่รู้นะครับว่ามาจากรายการมองต่างมุมรายสัปดาห์วันนี้ขอบคุณพี่เขียวมากๆเลยนะครับที่มาเป็นเกสให้เราด้วยสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ